โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเบต้านะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 4 อาทิตย์หรือ 4 สัปดาห์เลยนะ คือแล้วบทบาทใหม่ก็มาประมาณ 2 บทบาทเลยนะ ก็มีจอมตะกะแล้วก็อะไรวะ อะไรไว้แจ็คแบ็คแจ็คอะไรเนี่ยแหละ <laughs> อันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเบต้านะ เขาเปิดให้เล่นนะ รู้สึกว่าเซิร์ฟเบต้าเปิดครั้งนี้ เขาไม่ได้ให้ดาวนะ เห็นปะผมโหลดมาผมก็ไม่ได้ดาวนะ มาดูอันดับก่อนว่าตอนนี้ผมตกไปอันดับที่เท่าไหร่ละ ในเซิร์ฟเบต้านะ ภูมิภาค rank ก็ยังอันดับหนึ่งนะ แต่ผมไม่น่าจะไต่หรอก อุ้ยทั่วโลกผมติดอันดับหนึ่งด้วย ที่เหลือเป็นอินโดนีเซียหมดเลย ดูขับกันหลังจากที่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะ ตอนนี้ตกไปที่อันดับที่19แล้ว ตกเยอะอยู่ <laughs> มาวันนี้เรามาเล่นอะไรไว้แจ็คปะ รู้สึกว่ามันเป็นฝ่ายลูกเรือปะถ้าจำไม่ผิด นี่ไง เขายังไม่เปิดให้เล่นด้วยนะ ยังไม่เปิดให้เล่นด้วยนะ มีเซิร์ฟเบต้าแต่ไม่เปิดให้เล่นไว้แจ็ค ผมก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวไปเล่นกัน โอเค ไปลองเล่นกันว่ามันเล่นยังไง ผมไม่ได้ดูเลยนะ ผมกดเข้าลิงก์มาผมโหลดเลย เพราะเห็นว่ามีตัวใหม่มา ไปลองเล่นกัน โอเค เข้าเกมมาละ อันนี้ก็จะมีสีแดง อะไรแล้วมันเล่นยังไงอะ มันเป็นฝ่ายลูกเรือด้วยไวท์แจ็ค เหมือนแบ็คแจ็คปะ เพราะไวท์แจ็คมันชื่อแจ็ค มันต้องเป็นแบ็คแจ็คแน่นอน หรือเปล่าวะ มันให้เดายังไง เดี๋ยวผมลองกดปุ่มดูก่อน มันให้เดายังไงวะ เล่นไม่เป็นด้วย <laughs> มันให้เดายังไง เดี๋ยว ว่าเนี่ยมันเหมือนแบ็คแจ็คจริง อ๋อ มันให้เดาตัวแฝงกับฝ่ายกลาง อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> อะไรเนี่ย คือผมรู้ละ ผมต้องอัญเชิญตัวแฝงมาก่อนนะ เราต้องอัญเชิญตัวแฝงกับฝ่ายกลางหรือว่าอะไรก็ได้ มา ลองอัญเชิญหุ่นจำลองตัวแฝง เป็นสีขาวนะ จำไว้ เป็นสีขาว
Okay.
ฝ่ายกลางเป็นสีเหลือง มาดูดิว่ามันเดาเหมือนแบ็คแจ็คเปล่า ดูดิมันจะเหมือนแบ็คแจ็คไหม เหมือนจะเป็นแบ็คแจ็คฝ่ายลูกเรือเลยนะ มันก็น่าจะมีประโยชน์อยู่ สีขาว ฝ่ายกลางปะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ฝ่ายกลาง <laughs> จำผิดสี สีอะไรอะ มิ้นเหรอ มิ้นฝ่ายกลางแน่เลย จำผิดสี โอ้ จบละ สมอง เอาใหม่เรามาแก้มือ เราจะจำสีให้ได้ นี่ ตัวแฝงสีเขียว มันจะสีขาว ไปเดาเลย สีขาวฝ่ายกลางนะ
Okay.
เรามาเดาฝ่ายกลางก่อน เดาฝ่ายกลางเลย สีขาวฝ่ายกลางนะ วางเพลิง นี่ โอ้โห เหมือนแบ็คแจ็คเลย มิลิกูด มิลิกูด เหมือนแบ็คแจ็คจริง เดี๋ยวเราจะไปเดาสีเขียวต่อ รู้สึกว่ามันสีเขียวแบบชอบซ่าอะไรเงี้ย <laughs> สีเขียวชอบซ่านะ เดี๋ยวมาเดาเขียวกัน ไม่มี cooldown เดี๋ยวลองเลือกอุปกรณ์เอาปุ่มไร้สายก่อน มัน cooldown อยู่ไง มาดูที่เดา ผมก็อยากรู้นะว่าแบ็คแจ็คกับไวท์แจ็คอะถ้าเดากันเองอะใครจะชนะ สีอะไรเป็นฆาตกรนะ เขียวปะ ไม่ใช่ นี่ถูกละ มันเดาต่อไม่ได้นะ คือมันเดาได้ครั้งเดียวเหมือนแบ็คแจ็คเลย
Okay.
cooldown มันไม่มี cooldown นะ น่าจะเป็นคล้ายๆลูกเรือ แต่มันเหมือนเอาง่ายเหมือนผู้สับเปลี่ยน ไม่มีอะไร แต่เวลากดโหวตสามารถซับได้อะไรเงี้ย เหมือนเป็นลูกเรือธรรมดานะ แต่เป็นลูกเรือธรรมดาที่เราเดาได้นะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คือผมไม่ได้ลงคลิปมา4
Okay.
สัปดาห์เลย ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วปะ ก็ขอบคุณสำหรับ 400 ซับตะไคร้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ซับตะไคร้ สรุปจะไคร้หรือจะไคร้อะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะ ไอเซิร์ฟเบต้าก็ไปหาโหลดกันได้นะ เขาเปิดให้เล่นเราก็มาเล่นกันดีกว่านะ มาดูกันว่าสมาชิกในคลับผมในเซิร์ฟเบต้ามันมีใคร
Okay.
on บ้าง อันนี้ไม่ได้ on มา1 เดือน โอ้โห on น้อยอยู่นะ แต่บางคนก็เขาโหลดมาแล้วนะ สำหรับใครยังไม่มีลิงก์เซิร์ฟเบต้าเดี๋ยวผมลิงก์ไว้ ใต้คลิปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย